ที่นายกันติพัฒน์ กัญจนสิริผู้จัดการสถานธนานุบาล ขออภัยครับผู้จัดการส, สถานธนานุเคราะห์ สามสิบเจ็ด จังหวัดสุราษฎร์ธานีเปิดเผยว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมามีลูกค้าเข้ามาใช้บริการจำนำสิ่งของมากขึ้นส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นทองคำรูปพรรณส่วนสิ่งของอื่นๆก็มีจำพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ทางการเกษตรเครื่องมือช่างซึ่งสิ่งของกลุ่มนี้ลดลงคาดว่าประชาชนน่าจะเก็บไว้ใช้ประกอบอาชีพได้ขณะนี้ยอดวงเงินจำนำก็สูงขึ้นทุกเดือนและสูงสุดเดือนที่ผ่านเดือนที่ผ่านคือเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับอยู่ที่สามสิบเอ็ดล้านบาทขณะที่ในช่วงเดือนพฤษภาคมผ่านมาประมาณสิบเอ็ดวันมียอดรับจำนำแล้วประมาณสิบล้านบาทคาดว่าน่าจะมาจากภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองที่มากขึ้นเมื่อโรงเรียนกำลังจะเปิดเทอมโดยสถานธนานุเคราะห์ทั่วประเทศมีวงเงินรวมกัน หนึ่งพัน ล้านบาทซึ่งเพียงพอที่จะให้ทุกสาขา ซึ่งเพียงพอที่จะให้บริการทุกสาขานะครับ
ครับ